เครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามกดแชร์กดวิวและ take review ทุกคลิปวิดีโอนะครับรวมทั้ง เอฟ ซี ที่ชอบบูชา พระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ ผมให้ชมเหรียญกระสาบในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมมากๆ และค่อนข้างที่จะผลิตน้อยนะครับ นั่นคือเหรียญชนิดราคา ห้า บาท เหรียญนี้ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะได้ข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ตรงด้านบนมีขอบเหลี่ยมนะครับ ตื้นๆนะครับพลิกไปขอบนอกมีฟันเฟืองถี่นะครับ และก็มีสีน้ำตาลเข้มระบายอยู่หรือสีเลือดหมูระบายอยู่ แต่พลิกไปด้านหลังเป็นโฟกัสสำคัญคือ รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทยและเป็นวัดประจำรัชกาลที่ ห้า นะครับจะได้ข้อความพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้า บาท เหรียญ ห้า บาท ปี สี่สิบสี่ สุดนิยมและหายากมากๆนะครับ